โอ้ยอ้อยดำได้น้ำฝนคืองามแท้ งามบอเพื่อนๆ งามหลายเนาะ วันนี้พาชมสวนอ้อยนะจ๊ะ อ้อยที่ปลูกไว้นะงามงาม ได้ฝนจ้ะเพื่อนๆนะ พอใบเขาปกคลุมมาไม่มีหญ้าเลยเพื่อนๆนะ หญ้าตามร่องนี่ไม่ค่อยมีเนาะ อันนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว ฝนตกมางามมากเลยจ้ะ สวยงามเพื่อนๆ ขอบคุณนะจ้าที่มาชมคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า